สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตน บัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี่นั่นจงเสด็จญาติตามมารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั่นเถิด อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศนางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพานางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ที่หนรดีนางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศนางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิคาอุมาอยู่ทิศอีสานนางทั้งแปดสถานีเอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศเป่าร้องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุราลัยตลอดไปจนถึงโสรสาพภูมินข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรรุกันปมาตุลีมหาราชทั้งสี่ดุสิตาเทวราชอันเลืองฤทธิ์จุลลดมหาปรากฏวิมานวดีเพศพระจักริด สารทิศยุทุกย่อมยามนาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวผู้วิเศษจงนำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลันจะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งล่าราศี ลงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ทุกท่านและทุกทิศนั่นเถิด สลัดชังสเสนังสพันธุงนลินทังปริตานุภาโวสทารกตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อวิกิตาจิตาปริตังพนัน ตุสักเกกาเมจรูเปสิริกลตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปละเตจะคาเมตลุวนาคาเนเคหาวันตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเม ยัคขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสวนากาโล อายัมปทัน ตา
อาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบลงสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลานิโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ อุเทนตยัญจักกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาจกุตาวิหาเรมุติวสังเยพรัมมนา เวทคุสปาธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตุพุทธานังนะมัตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโล วาสมกาปยีติ อาติโลเกศิลาคุโนสัจจังสุเจยานุสยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจะกรมนุตตลังอวัชิตวาธัมมาพลังสัจจะเกยังวาสังเกเตหังสัจจะปริสายมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยอุอุอุอูอุอูอุอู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 อิอาอุอา มหากรุณาโกนาโทหิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปารามิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังปัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปาณิทิเตปทากินา ปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต อิติสุกโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาภุมมาเทวากมามิหังยะโตหังปกนีอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาวโลเปตาเตนะสัจเจนาโสติเตหุตุโสติกัปสสะ ยะโตหังภกนีอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนาโสติเตหุตุโสติกัปสสะยะโตหังภกนีอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหุตุโสติกัปสสะ ยันทุนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสสโทปปะกโหทุสุปินะอากันตังพุทธานุภาเวนะอากันตังธัมมานุภาเวนะอากันตังสังฆานุภาเวนะอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆโลกวิทูนโมพุทธายะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆโลกวิทูนโมพุทธายะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆโลกวิทูนโมพุทธายะ นิพพานังปรมังสุขังนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานังปรมังสุขังนิพพานะปัจจโยโหตุพระนิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบกระทำบำเพ็ญภาวนาเจริญพุทธมนตาปฏิบัติธรรมกรรมฐานเพื่อบรรลุแจ้งแห่งพระนิพพานขอจงเป็นชาติสุดท้ายแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปพระนิพพานจงเป็นหนทางแห่งการเดินแห่งมรรคขอจิตของข้าพเจ้าจงมีสติมีปัญญา ขจัดอวิชชาตัณหาอุปทานกิเลสมารใดๆขอให้พ้นสิ้นไปจากจิตขอให้จิตสว่างแจ่มใส มีปัญญา เข้าถึงซึ่งพระนิพพานธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้าบรรลุธรรมวิเศษนั้นแล้วขอข้าพเจ้าทั้งสองจงได้สำเร็จมรรคผลนิพพานรู้ฌานสมาบัติทั้งแปดตลอดถึง อาสวัคยญาณ ขอปฏิสัมภิทาญาณและอาสวัคยญาณจงบังเกิดมีแต่ข้าพเจ้าทั้งสอง ขอบุญกุศลนี้อุทิศให้เทพเทวาอารักษ์ลุกะเทวาภุมมะเทวาเจ้าป่าเจ้าเขาตลอดจนทุกท่านที่เข้ามาชมการเจริญพุทธมนตาที่ถ้ำฤาษีศักดิ์สิทธิ์ถ้ำบังบดลับแลแห่ง ภูผาด่างแห่งนี้ขอจงเป็นพลวะปัจจัยให้ทุกท่านที่เข้ามาชมและอนุโมทนาสาธุการ จงเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทรัพย์สินเงินทองโชคลาภสุขกายสุขใจโรคภัยหมดสิ้นไปศัตรูหมู่มารจงขจัดไปให้หมดสิ้นไปทุกข์ใดๆกรรมใดๆภัยร้ายใดๆจงหายสิ้นไปณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตลาอาจาริยูปการาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังโยจันติมาราชาคุณาวันตานาลาปิจะปัมมามาราจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสสาจามัจฉัตกาบริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุกิปังปะเปตโวมตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปะหังสุลเพเจวาตันหูปาทานาเจตานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถะชะโตภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญา สันเลโควิริยมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธโมนาโถวรุตโมนาโถปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสัง ลาพันตุมา สาธุสาธุขอบุญนี้จงเป็นของเทพเทวาอารักษ์คนบางบดคนรับแลผู้ศีล และบริวารทั้งหลายคนบางบดทุกท่านทุกพระองค์ลุกขเทวาภูมิเทวาทุกพระองค์พญานาคอยู่ในอ่องน้ำห้วยทรายนี้จงได้รับกุศลผลบุญเทพเทวาอารักษ์ปู่ฤาษีพญานาคคุดยักษ์ทุกท่านทุกพระองค์เจ้าปู่ภูพานเจ้าปู่ภูผาด่างปู่ฤาษีทั้งสามตน ทั้งสี่ตนที่เฝ้ารักษาภูผาด่างจงได้รับกุศลผลบุญจากผู้ข้าเด้อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวินาทีนี้เป็นต้นไปขอข้าพเจ้าจงเป็นคนใหม่เป็นผู้มีจิตมีใจเป็นคนใหม่ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านในทางโลกขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีแต่ความเจริญทรัพย์สินเงินทอง จงบังเกิดขึ้นมากมายมหาศาลชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญสุขจงบังเกิดทุกทิพาราตรีการบุญใดที่ข้าพเจ้าสิเหตุสิทำแล้ว ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอันทุกประการ สาธุสาธุอุอูอะอิโอนโมพุทธายะอุอูอะอิอะพุทธมะอิโออุอูอะอิโอนโมพุทธายะอุอูอะอิอะพุทธมะอิโอ พุทธอุอะนานิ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 พุทธอุอะมะมิพุทธอุอะมะมิพุทธอุอะมะมิ พุทธอุอะมะมิพุทธอุอะมะมิพุทธนะนุอุอะมะมิพุทธมะมุอุอะมะมิพุทธมะอุอะมะมิ สาธุสาธุสาธุ
เนปาลี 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 เนปาลี